โอ้ เงียบกริบเลยครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ สงสัยเปลี่ยนอาชีพเลยมั้ง สงสัยจะเปลี่ยนอาชีพเป็นไม้ล้อมแล้วนี่ ดูเอาต้นไม้มาตั้งไว้ อยู่หน้าบ้านเลย อันนี้ก็ต้นตะไอต้นอะไรนะ ต้นตะโก้ ต้นตะโกบอกต้นตะโกเนาะแต่ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนชื่อว่าอะไร เรายังไม่รู้ โอ้ เสี่ยตินเขาเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพไม้ล้อมแล้ว ก็จะเอามาตั้งไว้ตรงนี้นี่ตั้งแบบไหนตั้งไว้ขายหรือยังไง หรือไม่ปลูกเอง หรือจะเอามาขายเอาไว้ขาย รถไถ รถแมคโคร จอด รถดำเสนนจอด รถดำผมก็ อยู่อู่ ยังไม่ได้ไปดูเลย โอ้มันลูกพ่วงมันไปจอดกลางแดด จอดตากแดด <laughs> ผมจอดลงไปจอดไว้ก็อยู่งั้นเลย ได้ลากขึ้นมาไว้ในโกดังไอโรงจอดรถเสร็จแล้วได้ลากมาจอดรถ เราปรับพื้นที่ให้เอารถเข้าไปจอดข้างในอยู่ในร่ม สงสารลูกพ่วง โอ้ เจ้าบ่อทองเหล่าน้อย มาถึงบ้านก็ ไม่มีดินติดเลย สำลายจอดมีแต่จอดหมดแล้วครับ ไม่มีงาน ไม่มีงาน เลยพากันไปล้อมไม้ที่ไหนก็ไม่รู้ เสี่ยตินเปลี่ยนอาชีพเป็น ไม้ล้อมแล้ว ก็เงียบเหงาเลยไม่รู้ไปไหนครับ ก็ว่าจะมาหาเหลาเหลาก็ไปเอาต้นไม้กับเขาอยู่ เอาต้นไม้กับเสี่ยติน เอา ทำไมไม่ปิดประตูหกล้อ
ให้การมันถ่ายที
ไอ้คาดทายเทียว จอดหมดเลยครับล้างรถ จอดจอดจอด จะมาเล่นว่าจะมา หา น้ำชงน้ำชาถอน
ไม่มีเหรอ
กับเหลาไม่กับเหลานะ เหลาไม่อยู่อีกเหลาไปเอาต้นไม้อีก เลยอยู่กับเสียนนท์
เหลาเคนซิ่ง
<laughs> ทุกวันนี้เขา ขับเคนแล้วเหลาเขาไม่ใช่ธรรมดาแล้วเขาฝีมือไปไกลแล้ว
ฝีมือระดับ
<laughs>
ล้อมแล้วไม้ล้อมแล้ววะ
ฝีมือระดับยกไม้ล้อมยกตั้งไม้ ไม่ใช่ธรรมดาแล้ว ใครแนะนำให้ไปซื้อที่กระสังเนาะ
ก็ต้องมีคนติดต่อไว้ทำอะไร
แปลว่า ชวนเราไปกระสังเนี่ยว่าชวนไปดูไม้ชวนไปดูไม้นี่แหละมั้ง ใช่ไหม ที่บอกว่าไปกระสังนั่นนะ ว่าชวนไปดูไม้เนี่ย นี่เอามาตั้งตรงนี้นี่คือเอามาตั้งนี่จุดประสงค์นี่ขายอย่างเดียวแหละดูไปแล้วนี่ คือคนอยากได้ก็มาต่อเลยใช่ไหม ก็ว่าราคากันไป ค่าขุดค่ายกค่าตั้งค่าน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วราคาไปถูกราคาก็เอากันไปเลยแหละ จอดหมดแล้วไม่มีงานแล้วจอดแล้วครับ เดี๋ยวว่าจะไปดูรถกับ ช่างเตี้ยสักหน่อย ช่างเตี้ยก็ได้ทำให้หรือเปล่า จอดหมดแล้วครับ เนาะ ช่วยมาเบิกตังค์
อะไรเสียชาย
มาเบิกตังค์บ่
เบิกตังค์แล้วเนาะ
โอ้เบิกไม่ใช่เขาจ่ายไปหมดแล้วนี่
ยัง
เยอะ
เห็นว่าขี้เรอย่างนี้ไม่เบิกล่วงหน้าหรอก
เขาไม่อยู่หรอกเขาไปเอาไม้
ปล่อยลงดูอีก
อ๋อ มาหากับครูเอป่ะ โอ้
อย่าพูดมากเสียชายเดี๋ยว
<laughs> มาเบิกได้ผู้ช่วยมาเบิกตังค์แล้ว รวมเบ็ดเสร็จ
หมื่นอันนี้งวดหลังนี่11,400
โอ้ค่าแรงเท่ากันหมดเลย วันละ600 เท่ากันป่ะ
เพราะเอาแต่ช่างครับเพราะเอาแต่ช่างมา
มีแต่ช่าง
เอาจับกังมาทำไมช่วยรับผมไม่ได้
<laughs> ค่าแรงปันเฮียตรงมันเนาะ นี่ไง
มาโยเจียง
นู่นฮะโทษเหรอ
เทโทโรตตินตินอ้อยหมด
ตูเอดีเลย
<coughs> เลยถ้าไอ้โยจับกังหมดก็ได้ช่วยเองบ้านโยตะเกียง
เราไปโยหมดก็ตะกาตรงมันนี่ไปนู่น
กาตรงมันนี่เองบะสอนบะปรับแต่มุกการายก็ถือ
หน่วย หน่วย
กี่เลยกี่จอกาปั๊บกี่เด้งทำมุกกานู่นอาตีนายตีนายกี่เด้งมา
มุกกากี
ลื่นเนาะ
ไม่ เลยไปที่แบบมีบ้านเลิน
បើយកចាប់ កាំង នោះមូលายបាក់ប្រាប់
ไม่ท้อเอ้ยนี่มันรวมเป็นเซตูถึงอ๋อตรงก็เราไม่ถึง30,000เลย
អាមិន ប្រាប់អញ គឺតបាន ទៅអញ
<laughs> โอ้มา
ប្រាប់ថាទៅ គេ ម៉ូតឯង អបសោតាំងមួយ3នេះ
ช่างมาเบิกค่าแรงครับ ช่างมาเบิกค่าแรงยกโกดังก็ เสร็จเรียบร้อยมาเบิกค่าแรง ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็เงาเงา ก็มาเล่นแต่ไม่มีใครอยู่ครับไปเอาล้อมต้นไม้หมดแบบคลิปนี้บ๊ายบายครับ